สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ผู้ใหญ่ลี ตอนที่สามค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนเที่ยงวันนั้นเอง อาหารกลางวันก็ได้ถูกยกใส่สำรับมาตั้งกลางวงบนเสื่อกกทั้งสองผืน เด็กสาวที่ชื่อเอื้อน ลูกสาวของผู้ใหญ่ลี กลับมาจากหาปลา และได้ทำความรู้จักกับคณะพรรคสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกแล้ว แต่เอื้อนนั้นขี้ริ้วขี้เหร่สิ้นดี ตัวดำเหมือนโอยัวหรือกาแฟไม่ใส่นม รูปร่างผอมกระร่อง แต่งกายก็สกปรก มีหนำซ้ำพูดจาโฮกฮาก เพราะไม่เคยได้รับการอบรมสั่งสอน ไม่เคยศึกษาเล่าเรียน สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกจึงไม่สู้สนใจเท่าใดนัก แต่อาเซียนนั้นสนใจกับสายหยุดมาก เขาถึงกับปรารภกับเพื่อนๆ อยากจะขอซื้อสายหยุดจากผู้ใหญ่ลีเอาไปเป็นอนุของเขา แต่กลัวว่าผู้ใหญ่ลีจะเรียกราคาแพง เพราะว่าเสี่ยงหวนมีเงินสดติดตัวมาเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น ผู้ใหญ่ลีกับสายหยุดต่างก็ช่วยกันปรนนิบัติและรับใช้สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกอย่างดีที่สุด ส่วนนายเหม็นนั้นคลุกอยู่ในครัว นายจ้อยหิ้วหม้อเคลือบใบหนึ่งแล้วก็หายไปจากบ้านเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว เด็กเอื้อนหลบอยู่ในห้อง ทั้งๆที่มีกับข้าวอยู่เต็มสำรับ แต่นายเหม็นก็ยังยกทยอยมาอีก นิกรนั่งจ้องมองดูอาหารมื้อกลางวันอย่างชื่นชม มีน้ำพริกผักตามแบบชนบท ไก่ต้มข่า ปลาช่อนแล่ทอดน้ำมันจนกรอบ แทนปลาทู เป็นเครื่องแกล้มน้ำพริก ไก่และเครื่องในไก่ผัดขิง ไข่เจียวราวสี่ฟอง ตับและเนื้อเค็มทอด ที่ยกมาทีหลังคือกบผัดใบกะเพราหนึ่งกะละมังขนาดย่อม นี่อะไรนายจ้อย กิมหงวนถามยิ้มยิ้ม นายจ้อยนั่งคุกเข่าบนนอกชานแล้วยกมือขึ้นประนมระหว่างอก กบผัดใบกะเพราขอรับ อาเสียขมวดคิ้วย่น กบไงขามันเล็กนักล่ะ กิ้งคกกระมัง นายจ้อยหัวเราะ
กบขอรับ ตอนนี้ฝนเพิ่งลงมา กบตัวมันไม่ใหญ่ครับ ฝนลงหนักขืนวันแรมแปดค่ำผมกับทิดเม่นออกไปจับกบกันที่ท้องนาลั่งสวนได้กบมาขังไว้หลายตัวครับ
แหม อย่างนี้กินกบกับเหล้าก็คงเรียมเรเรไรกันไปเท่านั้นเอง ผู้ใหญ่ลีพูดเสริมขึ้น
ใช่ครับ นี่ผมให้ไอ้เม่นไปเอาเหล้าที่บ้านทิดห่วงแล้ว นั้นหมาพอดี ท่านผู้ว่าการกับเจ้านายต้องดื่มกันคนละนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่คฤหาสน์ของผมที่ท่านเสด็จมาเยี่ยม
และผู้ใหญ่ก็โบกมือไล่ลูกน้องของเขาซึ่งถือหม้อเคลือบยืนเซ่ออยู่บนนอกชาน
เอาเขาไปในห้องสิโว้ย ให้นางเอื้อนท่ายใส่ขันเงินแล้วก็ยกออกมา ท่านเป็นเจ้านายจะให้ท่านแดกในหม้อได้ยังไง
สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างก็พากันทำคอย่นพร้อมๆกัน สายหยุดเริ่มตักข้าวใส่จานสังกะสีเก่าๆซึ่งบางใบก็กระเทาะไปบ้าง แต่ว่าถ้วยชามเหล่านี้ชำระล้างสะอาดเรียบร้อย ชามใส่อาหารในถาดนั้นล้วนแต่คนละพ่อคนละแม่หรือคนละรุ่น อย่างไรก็ตาม คนของผู้ใหญ่ลีก็สามารถหาช้อนส้อมมาได้รวมห้าคู่สำหรับคณะพักสี่สหายกับท่านเจ้าคุณ อีกสักครู่หนึ่ง นายเหม็นก็ยกขันเงินขนาดกลางใบหนึ่งเดินออกมาจากห้องเรือนตรงกันข้าม และเขาก็ก้าวลงนอกชานพาตัวมาที่เรือนหลังนี้ เขาทรุดตัวนั่งริมระเบียงที่ต่อกับนอกชาน วางขันเงินซึ่งมีน้ำสีขาวบรรจุอยู่เกือบเต็มลงบนเสื่อแล้วประนมมือไหว้เสี่ยงหวน
เชิญท่านผู้ว่าการกับเจ้านายดื่มกันคนละนิดหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคลต่อท่านผู้ใหญ่นายของผมนะครับ
อาเสี่ยอมยิ้ม แล้วจะให้ฉันกินยังไงถ้วยแก้วก็ไม่มีมีแต่จอกลอยอยู่ในขันลงหินนี่ใบเดียว ผู้ใหญ่ลีพูดเสริมขึ้น
ยกขึ้นดื่มสิครับ ดื่มกันคนละอึกซ่องอึก กินแก้ร้อนไหนกระหายน้ำ
เสี่ยงวนหัวเราะ <laughs> เข้าทีดีเหมือนกัน ฉันขอบใจมากนะเท่าที่ผู้ใหญ่กับครอบครัวและคนของผู้ใหญ่ดูแลพวกเราอย่างดี ผู้ใหญ่ลียิ้มแป้น
อย่าขอบอกขอบใจผมเลยครับ <laughs> เอาเป็นว่าท่านผู้ว่าการกรุณาสนับสนุนผมให้เป็นกำนันก็แล้วกันนะครับ ผมได้แต่งเครื่องแบบกำนันเมื่อไรผมจะเบ่งให้อกแตกไปเลย
อาเสียทำตาปริบๆฉันไม่มีทางที่จะช่วยผู้ใหญ่ให้เป็นกำนันหรือเป็นอะไรได้หรอก ผู้ใหญ่ลีกระซิบกระซาบกับนายจ้อย
ท่านพูดไปอย่างนั้นเองแต่ท่านช่วยกูแน่ พอกูเป็นกำนันเมื่อไรกูจะตั้งให้มึงเป็นนายอำเภอ แล้วกัน
จ้อยอุทาน
กำนันน่ะลูกน้องนายอำเภอน่ะผู้ใหญ่ชักเลอะแล้ว
ผู้ใหญ่ลีนิ่งคิด
เออ ถ้าจะจริงโว้ยกูเผลอไป
และเขาก็หันมาทางคณะพรรคสี่สหาย
เชิญเจ้านายลงมือรับประทานเหล้าและอาหารกันได้แล้วครับ
เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มให้ผู้ใหญ่ลี
ผู้ใหญ่กับสายหยุดมากินด้วยกันสิ จะให้พวกเรากินกันตามลำพังได้ยังไง โอ้ยเชิญท่านกินเถอะครับ ผมไม่ใช่คนเหมือนพวกท่าน ผมจะร่วมวงกับพวกท่านได้ยังไงล่ะครับ คนเรามันก็ต้องรู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เชิญสิครับ ผมกับเมียผมจะนั่งเฝ้าคอยรับใช้อยู่ตรงนี้
เสี่ยงหวนมองดูน้ำตาลเมาในขันเงินแล้วก็เอื้อมมือหยิบเปลือกตะเคียนเผาไฟชิ้นหนึ่งออกมาโยนทิ้งในกระโถน เขายกขันเงินขึ้นดื่มอักอัก ผู้ใหญ่ลีนั้นมองดูอย่างชื่นชม แล้วอาเสียก็ส่งขันเงินให้พล เข้าทีดีเหมือนกันเว้ย แกลองดูหน่อยสินะอย่าให้ผู้ใหญ่เขาเสียศรัทธาเลย พลรับขันเงินมาดื่มบ้าง นานๆได้กินน้ำตาลเมาสักครั้งก็รู้สึกชื่นใจชุ่มซวง ต่อจากนั้นเจ้าคุณปัจจนึกกับนิกรและนายพลดิเรกก็ร่วมดื่มเหล้าทำเองในขันเงินใบเดียวกัน โดยมีกบผัดใบกะเพราเป็นกับแกล้มและมีอาหารอีกหลายอย่างในสำรับ ไม่มีใครสนใจกับข้าวสุกที่เมียสาวของผู้ใหญ่ตักใส่จานไว้ให้คนละจาน
รสชาติน้ำตาลเมาที่บ้านผมเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
ผู้ใหญ่ลีถามนิกรขณะที่นายจอมทะเลนตักไข่เจียวชิ้นเบ้อเริ่มใส่ปากเคี้ยว
เข้าทีมากผู้ใหญ่ แล้วฉันจะสนับสนุนผู้ใหญ่ให้เป็นอธิบดีเมื่อเรากลับไปถึงกรุงเทพแล้ว ถ้าอยากจะเป็นอธิบดีกรมไหนก็บอกฉันได้ โอ้โห เป็นพระคุณแก่ผมอย่างล้นเหลือเชียวครับ อธิบดีได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับคุณหมอ ก็ เก้าพันเท่านั้น ไม่ไหวครับมากเกินไป เวลารับเงินเดือนผมขี้เกียจนับครับ ใบละร้อยตั้งเก้าสิบใบนับกันจนตาเล่ อย่างผมเงินเดือนสักห้าร้อยบาทก็วิเศษละครับ อย่างนั้นก็เป็นพันโรง แม่โวย
ผู้ใหญ่คราง
อีตอนแรกท่านจะให้ผมเป็นอธิบดีแล้วก็ลดปรูดเดียวลงมาเป็นพันโรง คุณหมอมีอารมณ์ขันดีนี่ครับ ท่าทางก็บอกว่าเป็นคนบุญนักสักใหญ่ แต่ก็สู้ท่านผู้ว่าการไม่ได้ ท่านสง่าภาคภูมิจริงๆครับ ตัวสูงๆอย่างผู้ว่าการดีนะครับ ดูอะไรก็ไม่ต้องขย่ง ดูสิครับท่านดื่มเหล้าอักอักยังก็ดื่มน้ำ
อาเสียยกขันเงินลงจากปากแล้วยิ้มแป้น
เหล้าแบบนี้อร่อยมาก มันดีกว่าวิสกี้เป็นไหนๆ แต่รู้สึกว่ามันกร่อยๆหรือมีรสเฝื่อนยังไงชอบกล หรือขอรับ งั้นคงจะแก้เปลือกตะเคียนไปหน่อยครับ ผมดีใจจริงที่ผู้ว่าการกับเจ้านายเป็นกันเองกับผม
เสี่ยงหวนส่งขันเงินให้เจ้าคุณปัจจนึก
อีกอึกสิครับคุณอา
ท่านเจ้าคุณโบกมือ
ไม่ไหวโว้ย อาชักหมื่นๆแล้ว ดันกินเหล้าตอนเที่ยง อากาศกำลังร้อนจัดอย่างนี้แย่หน่อย อาพอแล้ว
โธ่อีกอึกเถอะครับ เจ้าคุณปัจจนึกต้องรับขันมายกดื่มเพราะเสียอ้อนวอนไม่ได้ แล้วส่งขันน้ำตาลเมาให้ศาสตราจารย์ดิเรก
อ้าวแกเอาอีกหน่อย ออร่อยออร่อย วันนี้ผมกินเหล้าให้สนุกสักวัน ถ้าเมาก็นอนหลับอยู่ที่นี่จนกว่าไอ้แห้วจะกลับมา บ้านนี้เย็นสบายดีจริงๆลมพัดเย็นเหมือนกลางแจ้ง เสียอย่างเดียวชายคาเตี้ยไปหน่อย
พลเริ่มกินข้าวเป็นคนแรกเมื่อเขารู้สึกมึนเมา และเขาก็กล่าวกับเพื่อนเกลอของเขา
กินข้าวกันสักหน่อยเถอะว่าพวกเรา ปล่อยให้ท้องมันว่างกินเหล้ามันก็เมาแย่เท่านั้น
เสี่ยงหวนโบกมือแล้วหัวเราะ
<laughs> มือฉันกันถ้ากินเหล้าแล้วไม่ต้องกินข้าว อาหารที่ยกมาไม่มีความหมายสำหรับกันนอกจากกบผัดใบกะเพรา เอ่อ กบยังมีอีกไหมนายจ้อย หมดแล้วครับเจ้านาย แล้วกัน ผัดให้เราอีกสักจานก็ดีหรอก
ผู้ใหญ่ลียกมือตบบ่าลูกน้องของเขา
เอ็งลงไปห้าตามใต้ทุ่นสิวะ จับมาสักห้าหกตัวผัดให้ท่านกินแทนกบก็คงจะได้
อาเสียในตาเหลือก
กิ้งคกอะเหรอ ครับ อย่าเลย
เสียงหวนร้องลั่น
กบหมดแล้วก็ไม่ต้อง ขืนกินกิ้งคกผัดใบกะเพรามันจะยุ่งกันใหญ่ ว่า น้ำตาลเมาของผู้ใหญ่เนี่ยเมาจริงๆแฮะ สมชื่อของมัน ความจริงดีกรีมันก็อ่อนกว่าวิสกี้มาก หรือเป็นเพราะแดดมันกำลังร้อน ไม่ใช่หรอกครับ คงจะเป็นเพราะนานๆท่านได้กินน้ำตาลเมาสักครั้ง ก็คงจะต้องเมาบ้าง แต่ประเดี๋ยวก็คงหายหรอกครับ
เจ้าคุณปัจจนึกพูดขึ้นด้วยเสียงอ้อแอ
หมอน ขอหมอนสักใบสิผู้ใหญ่
เมียสาวของผู้ใหญ่ลีรีบลุกขึ้นวิ่งเหยาะๆผ่านนอกชานเข้าไปในเรือนตรงกันข้าม สักครู่ก็กลับออกมาพร้อมด้วยหมอนหนุนศีรษะซึ่งไม่มีปลอกรวมสามใบ แต่ละใบนั้นเก่าและดำแสดงว่าถูกใช้มานมนานแล้ว สายหยุดทรุดตัวลงนั่งวางหมอนลงบนเสื่อ เจ้าคุณปัจจนึกดึงไปหนึ่งใบแล้วล้มตัวลงนอนเพราะรู้สึกมึนเมาจนแทบจะครองสติไม่ได้ เวลาผ่านพ้นไป คณะพักสี่สหายต่างรู้สึกหูอื้อในตาพร่าพราวไปตามกัน ต่างคนต่างมึนงงแทบจะพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง และในที่สุดดอกเตอร์ดิเรกก็เอนตัวลงนอนอีกคนหนึ่ง และหลังจากนั้นพลกับนิกรก็ล้มตัวลงนอนบ้าง เสี่ยงหวนจ้องมองดูเพื่อนเกลอทั้งสามกับเจ้าคุณปัจจนึกอย่างขบขัน แล้วเขาก็หันมาพูดกับผู้ใหญ่ลี คุณอาของฉันและเพื่อนๆไม่ใช่นักดื่มคอทองแดงเหมือนอย่างฉันหรอกผู้ใหญ่ ตามธรรมดาดื่มเหล้ากันคนละแก้วสองแก้วก็เมาแล้ว อย่างฉันอย่างเงี้ย ฮะ พูดแล้วจะว่าคุย เอาน้ำตาลมามาอีกสักปี๊บฉันก็ดื่มหมด อ่า ไหนลองบอกฉันสิ สุกรแปลว่าอะไร ผู้ใหญ่ลีซ่อนยิ้มไว้ในหน้า
ม่าน้อยธรรมดาใช่ไหมครับ
อาเสี่ยหัวเราะก้าก <laughs> แปลว่าผู้ใหญ่ก็เคยได้ฟังเพลงนี้มาแล้วใช่ไหมล่ะ เขาพูดเสียงอ้อแอลิ้นไก่พันกัน เพลงเขาแต่งร้องเล่นสนุกสนุก แต่คนส่วนมากเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องจริง <laughs> คนที่ไม่รู้ว่าสุกรแปลว่าอะไร ใครก็จะให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
จริงครับผู้ใหญ่บ้านในยุคนี้จะต้องเป็นคนที่มีวิชาความรู้มีความสามารถในการปกครองลูกบ้าน และถ้าหากว่าเพลงผู้ใหญ่ลีจะไปทำให้ผู้ใหญ่บ้านคนใดสะเทือนใจหรือโกรธเคืองเดือดเนื้อร้อนใจก็หมายความว่าผู้ใหญ่บ้านคนนั้นยอมรับว่าตัวของเขาเซ่อซ่าหรือเชยบัดซบไปเลย อย่างนั้นอย่าว่าแต่จะปกครองคนเลยครับ ปกครองลิงก็ไม่ไหว
เอ๊ะ แล้วเสียงผู้ใหญ่ที่พูดเนอๆหายไปแล้วนี่นะ ผู้ใหญ่พูดจาคล่องแคล่วฉาดฉานมันคนละคน ผู้ใหญ่ลีหัวเราะเบาๆ
ก็ผมไม่ใช่ผู้ใหญ่ธรรมดานี่ครับ อย่างน้อยผมก็มีวุฒิปมมาแล้ว
ประโยคมัธยม เสียงหวนคราง
ไม่ใช่ครับ
แล้วอะไรอ่ะ
ประโยคปล้นและขโมยครับ อ้าว นี่ท่านผู้การเป็นอะไรไปในตาเหล่ไปเหล่มา เมาเหล้าหรือครับ
เสียงหวนโบกมือ ใครว่าเมาไม่เมา คนอย่างเสียงหวนอ่ะกินเหล้าเมามีที่ไหนกัน พูดจบอาเสียก็ล้มตัวลงนอนหงายเหยียดยาวแล้วสิ้นสติสมประดี ในระหว่างเพื่อนเกลอของเขาและท่านเจ้าคุณปัจจนึก สิบห้านาฬิกาเศษ ฉากของเราเปิดขึ้นในเขตละเมาะแห่งหนึ่ง ซึ่งมีทางเกวียนตัดจากทางหลวงเข้ามา อยู่ห่างจากทางหลวงประมาณหนึ่งกิโลเมตร ซึ่งทางเกวียนเส้นนี้มันจะไปสิ้นสุดที่หมู่บ้านของชาวบ้านไร่แห่งหนึ่ง เดอโซโต้เก๋งแบบตรวจการจอดสงบเงียบอยู่ในละเมาะนี้ อยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่หลายต้นนอกทางเกวียน คณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก ต่างนอนกองสุมกันอยู่ในรถ ทุกคนอยู่ในชุดกางเกงในคนละตัว ท่อนบนนั้นเปลือยเปล่า ข้าวของเงินทองและเสื้อผ้าที่ติดตัวตลอดจนรองเท้าถุงเท้าอันตรธานไปแล้ว ลมพัดโกรกเย็นสบายตลอดเวลา ได้ยินเสียงกอไผ่เสียดสีกันและใบไม้ไหวกราว นิกรการุณวงศ์ลืมตาขึ้นมองดูโลกเป็นคนแรก ที่เขาฟื้นขึ้นก่อนก็เพราะเขาดื่มน้ำตาลเมาน้อยกว่าเพื่อน ซึ่งในน้ำตาลเมาที่ดื่มไปนั้นมียาเบื่อเมาชนิดหนึ่งเจือปนอยู่ด้วย พอเขาแลเห็นหลังคารถตรวจการ นิกรก็สะดุ้งเล็กน้อย และแล้วความรู้สึกก็ได้บอกกับตัวเองว่า เขากำลังนอนเบียดเสียดอยู่กับใครคนหนึ่ง นายจอมทะเล้นพรวดพราดลุกขึ้นนั่ง สติสัมปชัญญะของเขากลับคืนมาแล้ว นิกรใจหายวาบเมื่อแลเห็นคณะพรรคของเขาและท่านเจ้าคุณปัจจนึกกับตัวเขาเองอยู่ในชุดเพรียวลมเช่นนี้
โอ้ยบรรลัยแล้วกู
นิกรพูดกับตัวเองแล้วส่งเสียงเอะอะ ร้องเรียกเพื่อนเกลอของเขากับเจ้าคุณปัจจนึก
ลุกขึ้นโว้ยพวกเรา คุณพ่อครับลุกขึ้น ผู้ใหญ่ลีไม่ใช่ผู้ใหญ่ธรรมดาซะแล้ว หมด มันล่อซะหมดกัน ไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลย กลับไปบ้านเมียตีตายห่า
นายพลดิเรกกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างรู้สึกตัวตื่นขึ้นพร้อมๆกัน ในเวลาไล่ๆกันพลกับอาเซียก็ลืมตาขึ้น ทุกคนผลุนพลันลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบๆป่าละเมาะ แล้วต่างก็มองดูหน้ากัน อาเซียลืมตาโพลงและร้องขึ้นด้วยเสียงหนักๆ
แดนสนธยาแดนสนธยาแน่ๆ
ใครบอกอยู่ล่ะ ศาสตราจารย์ดิเรกพูดเสียงเครือ
ใช่หมอ เราเข้ามาอยู่ในแดนสนธยาอย่างไม่ต้องสงสัย เรากินเหล้ากินข้าวอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ลี แต่แล้วเราก็มานอนอยู่ในรถของเราในแดนสนธยานี้ รถของเราเสียไง คอยมันไหม้ ไอ้แห้วไปซื้อคอยที่กรุงเทพ แต่รถเรามันแล่นมาได้เอง เราฝันไปหรือยังไงวะ
พลยิ้มแห้งๆเราไม่ใช่ฝันหรอกไอ้งวน เราเสียทีผู้ใหญ่ลีกับพรรคพวกของเขาซะแล้ว เขาหลอกมอมเหล้าเราและอาจจะเอายาเบื่อเมาใส่ลงไปในน้ำตาลเมา พวกเราถึงได้เมาสิ้นสติไปตามกัน ต่อจากนั้นเขาก็ช่วยกันลอกคราบพวกเรา หามเรามาใส่รถ
แล้วรถมันแล่นมาได้ยังไงอะ รถไม่มีคอย ต่อให้เทวดาก็ขับมาไม่ได้เพราะเครื่องยนต์มันไม่ติด
ดอกเตอร์ดิเรกพูดเสริมขึ้น
ความเข้าใจของไอ้พลถูกต้องแล้ว เราถูกผู้ใหญ่ลีตุนเรายังไม่ต้องสงสัย รถของเราแล่นมาได้เพราะมีรถคันอื่นจูงลากมา จะแปลกอะไร
เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น
ถ้าเช่นนั้น นายลีก็คงไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นั่น อะไรอะไร ผมสงสัยว่าเขาเป็นโจรครับ ลงทำกับพวกเราแบบนี้ก็หมายความว่า เขาเป็นโจรผู้ร้าย จึงวางแผนการอย่างแนบเนียน แกล้งทำเป็นเซ่อซ่า เข้าใจว่าไอ้หงวนเป็นผู้ว่าราชการเมืองสุพรรณ และพวกเราเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในเมืองนี้ แต่ว่าที่นี่ มันอาจจะอยู่ในเขตเมืองกาญแล้วก็ได้ เพราะสุพรรณกับเมืองกาญมีเขตติดต่อกัน
เสี่ยหงวนทำหน้าเบ้เหมือนกับจะร้องไห้
ทำยังไงดีอะ สตางค์ติดตัวสักบาทเดียวก็ไม่มี กันมีเงินสดอยู่แปดพัน ไอ้ลีเอาไปกินซะแล้ว ปืนพกหนึ่งกระบอกสร้อยคอหนักห้าบาท พระอีกสามองค์ แหวนเพชรหนึ่งวงราคาไม่ต่ำกว่าหมื่นบาท นาฬิกาข้อมือสี่พันห้าเพิ่งซื้อได้ไม่ถึงเดือน ปากกาปลอกทองอีกหนึ่งด้าม ในกระเป๋าเงินมีเอกสารอันมีค่าหลายชิ้น ในกระเป๋าเสื้อมีบัตรประจำตัวนายทหารด้วย
แบดลัก ศาสตราจารย์ดิเรกคราง
ไอมีเงินอยู่แค่เพียงหกร้อยบาทค่อยยังชั่วหน่อย และนาฬิกาข้อมือสองพันหก ปากกาอีกหนึ่งด้าม
เจ้าคุณปัจจนึกว่า
ของพ่อมีเงินแค่พันเดียว แต่ก็มีสร้อยคอสามบาท มีพระราคาเกือบสองหมื่น นาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือน
พลพัชราภรณ์เค้นหัวเราะ และเขาก็พูดกับเจ้าคุณปัจจนึกว่า
ผมก็โดนเข้าไปแย่เหมือนกันครับ มีเงินสดเกือบสองพันหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ สร้อยคอห้าบาท พระอีกสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง นาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือน ดูเหมือนสามพันครับ แล้วก็ปากกาอีกด้ามหนึ่ง
เจ้าคุณปัจจนึกพยักหน้ารับทราบ แล้วหันมาทางลูกเขยจอมทะเลนของท่าน
แกละไอ้กรเสียอะไรไปบ้าง
นิกรร้องไห้โฮ
<laughs> เงินนะสิครับ ธนบัตรย่อยรวมยี่สิบห้าบาท เหรียญสองสลึงอีกหนึ่งอัน ถุย
อาเสียร้องลั่น
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นร้องไห้ ก็เขาเสียดายไม่ใช่เหรอเออ แล้วก็นาฬิกาอีกเรือนหนึ่งสองพันสามร้อยบาท ปากกาหมึกแห้งหนึ่งด้ามหนึ่งบาท
นิกรทำให้ทุกคนอดหัวเราะไม่ได้ พลเปิดประตูก้าวลงจากรถทั้งๆที่เขานุ่งกางเกงในสีขาวเพียงตัวเดียว เขาเดินมาทางหน้ารถ และเขาก็ร้องบอกคณะพรรคของเขา
มีรถโยงรถเรามานี่เว้ย เชือกที่ใช้โยงรถยังติดอยู่ที่หน้ารถของเรา มันคงจะรีบร้อนเลยทิ้งเอาไว้
เสียงหวนรีบพาในพลดิเรกกับนิกรและเจ้าคุณปัจจนึกลงมาจากรถตรวจการ ทุกคนยังรู้สึกงงๆอยู่ แต่ก็จดจำเหตุการณ์ที่หมู่บ้านนาลุ่มได้ทุกอย่าง ทันใดนั้นเอง ทุกคนก็ได้ยินเสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาแต่ไกล ต่างพากันมองไปบนทางเกวียน จนกระทั่งรถบรรทุกขนาดเล็กคันหนึ่งโผล่ทางมาเลี้ยวแล่นตรงเข้ามา พอแลเห็นเจ้าแห้วนั่งคู่อยู่กับคนขับ ทุกคนก็ตื่นเต้นยินดีไปตามกัน เสียงหวนกระโดดโลดเต้นแล้วโบกมือเรียกเจ้าแห้วเสียงหลง
แห้วเว้ย เราอยู่นี่เว้ย
ฟอร์ดเทมส์ที่เจ้าแห้วนั่งมานั้นได้ถูกบังคับให้หยุดห่างจากรถตรวจการเดอโซโต้ราว ห้าหก เมตร เจ้าแห้วถือห่อของกระโจนลงจากรถทันที วิ่งลงจากทางเกวียนตรงเข้ามาหาเจ้านายของเขา
รับประทานไปยังไงมายังไงกันขอรับ แล้วทำไมถึงล่อนจ้อนไปตามกัน
อาเสียยิ้มแห้งๆ
เข้าใจว่าพวกเราถูกผู้ใหญ่ลีกับพรรคพวกมอมเหล้า แล้วก็ลอกคราบเรา เสร็จแล้วก็หามพวกเราลงจากเรือนมาใส่รถ หารถโยงรถเราเอามาทิ้งไว้ในป่านี้
เจ้าแห้วกลืนน้ำลายเอือก ผู้ใหญ่ลีน่ะใครขอรับ
ก็ผู้ใหญ่บ้านนาลุ่มนะสิ
เจ้าแห้วฝืนหัวเราะ
รับประทาน ผมจะบอกความจริงให้เจ้านายทราบ ผู้ใหญ่ลีคือไอ้เสือลีจอมโจรที่ตำรวจกำลังติดตามล่าตัวมันอยู่ขอรับ
สีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกทำหน้าตื่นไปตามกัน
ไอ้แห้ว
พลร้องขึ้นดังๆ
แกรู้ได้ยังไง
เจ้าแห้วหันมาทางพล
รับประทาน พอซื้อคอยที่กรุงเทพเสร็จก็รีบเดินทางกลับ รับประทานผมมาลงรถที่หน้าหมู่บ้านแล้วก็ไต่ถามพวกเด็กๆดู ในที่สุดก็ได้ความจริงมาจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุในราวยี่สิบปีเห็นจะได้ขอรับ
แล้วยังไง พลซัก
รับประทาน เขาบอกผมว่า เขาชื่อลอยเป็นลูกชายคนเดียวของผู้ใหญ่ลบ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนาลุ่มโดยแท้จริง แต่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของเสือลีซึ่งแอบมาพักซุ่มซ่อนตัวหลบหนีเจ้าพนักงานอยู่ที่บ้านนาลุ่มเสมอ เสือลีพาเมียสาวคราวลูกชื่อสายหยุดมาฝากผู้ใหญ่ลอยไว้ สามสี่วันก็แอบมาหาเมียสักครั้ง รับประทานพอเสือลีเห็นพวกเจ้านายก็แกล้งสมมุติตัวเป็นผู้ใหญ่ลี ทำเป็นโง่เง่าเซ่อเซอะหลอกลวงพวกเจ้านายไปพักที่บ้านผู้ใหญ่ลบ แต่ว่ามันจับผู้ใหญ่ลบมัดมือมัดตีนเอาผ้าปิดปากซ่อนไว้ในห้องนอนเสียก่อนที่พวกเจ้านายจะขึ้นไปบนเรือนนั้น มันไล่นายลอยและคนบนเรือนลงไปจากเรือน คงเหลือแต่สมุนร่วมใจของมันสองคนแล้วก็เมียสาวกับลูกสาวซึ่งเป็นลูกเมียเก่าของมันอีกคนหนึ่ง พวกชาวนาที่นั่นล้วนแต่เกรงกลัวไอ้ลีกันทั้งนั้นแหละขอรับ รับประทาน มันเอายาเบื่อเหล้าชนิดหนึ่งผสมลงไปในเหล้าให้พวกเจ้านายรับประทานจนหมดสติไปตามๆกัน ไอ้ลีกับสมุนก็ช่วยกันลอกคราบยึดทรัพย์ มีสมุนอีกสี่คนร่วมงานด้วยขอรับ ช่วยกันหามเจ้านายลงจากบ้านมาใส่รถของเรา แล้วจ้างรถบรรทุกคันหนึ่งซึ่งเป็นพรรคพวกของมันลากรถตรวจการมาทิ้งที่นี่คือตำบลหนองไม้รวก อยู่ห่างจากนาลุ่มราวสองกิโลเมตรขอรับ
คณะพักสี่สหายต่างฟังเจ้าแห้วเล่าเรื่องเสือร้ายแดนสุพรรณด้วยความสนใจยิ่ง เล่าต่อไปไอ้แห้ว อาเสียพูดเสียงหนักๆ
รับประทาน นายลอยเขาบอกว่า เสือลีพาสมุนหกคนหลบหนีออกนอกทุ่งหลังบ้านนาลุ่มไปแล้วขอรับ พาเมียพาลูกไปด้วย เข้าใจว่าคงจะไปกาญจนบุรี แต่คงไปพักบ้านกลางนาที่หนองหม้อในคืนวันนี้ หนองมอ
เจ้าคุณปัจจนึกคราง
ขอรับ รับประทานหนองหม้ออยู่กลางทุ่งซึ่งห่างจากหมู่บ้านนาลุ่มสามกิโลเมตรขอรับ ในลอยเขาบอกผมขอรับ
เจ้าคุณเม้มปากแน่นจ้องมองดูหน้าเจ้าแห้ว
รถบรรทุกที่แกโดยสารมาเป็นรถของใคร รับประทานรถของร้านขายเครื่องเหล็กเครื่องมือก่อสร้างในจังหวัดขอรับ เขาแล่นผ่านไปทางนาลุ่ม ผมก็เรียกเขาหยุดและจ้างเขาให้มาส่งที่นี่
เจ้าคุณปัจจนึกพยักหน้ารับทราบ
งั้นจ่ายเงินให้เขาไปและบอกให้เขากลับไปเถอะ แล้วเอาคอยที่แกซื้อมาส่งให้ดิเรก จะได้รีบใส่ให้เรียบร้อย ถ้าเครื่องยนต์ใช้การได้ เราจะพากันไปที่อำเภอแจ้งเรื่องให้ตำรวจทราบ ตำรวจจะได้ยกกำลังรีบติดตามเสือลี บางทีเราอาจจะได้ข้าวของเงินทองและเสื้อผ้าคืน
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ